สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางนะครับมาหาปู่เจ็ดสอง นะครับพามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับปูเน้นปูเด่นให้คักนะครับปูว่า วิ่งเด่นสี่กับห้านะครับผม อ่าเลขวิ่งถือว่าแม่น นะครับผม ยังไม่หลุดด้วยครับเลขวิ่งจับคู่ตั้งแต่ออกพรรษากับเขามาตลอด เนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาจับคู่หลุดอยู่ครับ หลุดคือหลุดนะครับท่านผู้ชมงวดเข่ากับเข่าตรงๆเนาะพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่นปูก็ถือว่าแม่นย่ำปูเน้นให้คักเนาะพี่น้องเนาะเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมมาหอดมาถึงแล้วครับ แดดนี่พี่น้อง แดดดีนะครับผม นี่ครับองค์ พระประธานไงนะครับผมยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสาธุปูนะครับขออวยพร นะครับเอาเข้าไปอวยพรไกลๆน้ำปู นะครับ ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับในปีใหม่นี้สุขภาพแข็งแรง นะครับอายุมั่นขวัญยืนให้ลำลำรวยๆเฮงๆตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุ ให้เพิ่นได้โชคสามตัวสองตัวตรงๆครับยกมือสาธุเอาท่านผู้ชม เข้าไปหาปูน้ำกันนะครับ กราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับผมโอ้งวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะ
ว่ามันบ่ บ่เขาคือเขาแหละมัน สุดท้ายแล้ว
<laughs> ส่งท้ายปีแต่ว่าเลขเด่นนี่แม่นคักเนาะปูเนาะเลขวิ่งเนาะ
มันก็ทางเดินเนาะ
โอ้ยทางเดินเลข
ทางเดินเลข
อืม
มันก็มีสูตร
นี่ครับทางเดินเห็นไหมครับท่านผู้ชม
สี่กับห้า
สี่กับห้านะครับ
มันจับสองตัวมันก็บ่ได้ดอกื
อ ม
มาสี่สี่
สี่สองอยู่ที่ปู
อืม
เป็นสี่สอง
สี่สองตัว
มันก็สี่สองแหละสี่สองตัว
ตัว ครับผม
ตัวนี้กับเขาเยอะนี่เก้ากับศูนย์มามาเก้าแม่น
ครับ เก้ากับศูนย์มาเก้านะปูเนาะ
อันนี้มันต่อนะ
อืม
เขาสองสูตร
ครับเดินสองสูตร
นั่น
แต่ว่าสูตรนี้บ่เดินนะปูเนาะ
บ่บ่มันบ่
สูตรสองบ่เดิน อืม
มันเป่าบ่เดินแล้วถ้าเป่า
ปีใหม่นี่เปลี่ยนสูตรบ่สุบ่ปู
กำลังเปลี่ยนอยู่แต่ก็เลยบ่ได้เฮ็ด
ทาง ทางเดินทางเดิน อ่าหลักร้อยบวกหลักหน่วย
เอออันนี้มันก็วันนี้มันก็ได้เก้าศูนย์บ่
เก้ากับศูนย์ครับ
แม่นหั่นล่ะ
งวดนี้ได้เก้ากับศูนย์จังหวะเก่ามาแห้ง
อันล่ะก็ อันล่ะก็บ่ทันได้ลงเด้เออเพราะว่าสิเบิ่งทางเดือนใหม่กันนะเฮ็ดเฮ็ดใหม่
ครับ ครับปู อืม
เก้า เดี๋ยวเรียกนั่นไปให้เบิ่งก่อน
อะไรยังปู
เรียกอัน เอียงเขาจะเอิ้นเรียกทูบ
เลขทูปปะปู
สวดมนต์ข้ามปี
โอ้
คนข้ามป
ครับ
ี
เมื่อวานเมื่อวานมาอยู่ที่ปูว่าปูไปใส่ครับเมื่อวาน
ไปงานก็เจ้า
ไปงานบ่ปู
งานวัดป่าแม่น
งานวัดไผ่ไงนี่บ่ปู
แม่น
อืม
งานงานละช่วงปีใหม่นั้นบ่ใครนั่นเลิกต้องบ่
ครับ ปูเทพเพิ่นว่าอยู่น้ำเพิ่นน้ำเพิ่นไปที่แล้วอันว้าย
มันบ่ใคร
ปูเพิ่นเออเพิ่นกันยาก
<coughs> บ่ใครอันนั้นบ่ใคร
ครับ
ว่าง
ครับ
ในเวลากับบ่ใครนั่นเลย
ครับ
วันที่สิบเจ็ด วัดแล้ว
นั่นแหละปูเอานี่บ่ปูเอาของผมนี่ เข้มๆปู ครับ
ทูบ เป็นตะเขาเออมัน
แมนอยู่ปู
อยู่กับดวงวาสนาดอกแนวมันนี่
ครับผม <laughs> นี่ละปู งวดแรกของปีนี่แหละครับ สิบเจ็ดมกรานี่แหละครับผม
เลขธูป มีสองอันใช่ปะ สวดมนต์ข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปี
งานสวดมนต์
ครับปูอืม
วิดีโอ
ครับ
หาหาเก้าแล้ว
ห้าห้าเก้าบ่ปู
แม่น
บ่แม่นห้าห้าศูนย์บ่คะ
บออันนี้เลขเก้าเลขศูนย์อืม
มันก็รถเกินมันมันไหลนะวิดีโอเลยนะ
ครับวิดีโอบ่ปูปูไทยวิดีโอ
แม่น แม่น
อืม
ทูบ
ครับ
ท่านผู้ชม
อืม
เลขสวดมนต์ข้ามปี
เลขธูปสวดมนต์ข้ามปี
อ่า
ห้าห้าเก้า
อืม
ว่ามันศูนย์เนาะจ้ะ
อันหนึ่งมีสองอันอันหนึ่ง
ครับปู มีสองอันบ่ปู
แม่นเดี๋ยวอันหนึ่งครับมี สองตัวอืมมีบนมีล่าง
เอ้าอันนึงอันนึงเห็นแค่สองตัวนึงบ่ปู
แม่นมันก็จุดสำคัญแหละจุดสองอันตา
อืม
อ๋อ
บ่มันเพิ่นให้สามตัวตรงกับสองตัวตรง
ย่านอยู่
ครับอืม โอ้อันนี้
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อ๋อ
เอา
เลขธูปสองตัวก็มีบ่จ้ะค่ะ
บ่ทั้งทั้งทั้ง
ก็หัวก็เห็นนี่แหละไปจุดสำคัญแล้วอันเดียวกันแล้วทูบสองไปจุดสองดอก
เอามันเห็นเป็น
อืม
เห็นเป็นใน
เจ็ดสี่ป่ะ
หนึ่งสี่นี่แหละปู
อันนี้ก็หนึ่งสี่ก็เจ็ดหนึ่งสี่
แต่ว่าเห็นทั้งทั้งนี่เห็นเป็น ล่างๆเป็น เป็นคือเลขอย่างเป็นคือเลขหานี่ไหม เลขหาหรือเลขศูนย์
เขาก็เห็นตัวเห็นแหละ
แต่เห็นเอาเห็นตัวเห็นนี่เนาะปูเนาะ
แม่นตัวชัด
หนึ่งสี่ตัวชัด
เอาเรียกอัน
เอา
เรียกสูตรอย่าให้ปูอันคำนวณกัน
เลขสูตรคำนวณกันบ่ปู
แม่น
หนึ่งสี่
มันหลายนั่นดิมันหลายอัน
อ่า แต่ว่าทางเดินจะจะเปลี่ยนมาปูไอ้ทางเดินหลัก หลักร้อยบวกหลักหน่วยนี่
อันนี้ก็เอาไว้ก่อนเพราะมันเปลี่ยนอันนั้นนะมันเปลี่ยนปีแล้ว
อ่า ครับปู
แล้วมันก็โดนมันยาวอ่ะตาก็เอาไว้ก็ดีกัน
ครับ มันเข่ามันเข่าดีไปปู
แม่มันก็เขาดีอยู่
อืม ครับผม
อันนี้ก็ลดแล้วดีป่ะห้ากับหกนี่
อืม ครับ
มาหันห้ากับหกก็มาลักไว้ผิดแล้วนี่
หาไปหลักร้อยเนาะปูเนาะ
เออผิดแล้วถือว่าผิดแล้วนี่ก็สองกับืห้า
ครับผม อ ม
แต่กำลังคิดคิดทั้งเดินมาอยู่เลย
ครับ
คิดไปทั้งเดินถึงเงา
แต่ว่าสูตรที่ว่าหลักร้อยบวกหลักหน่วยนี่ปู
เออมันคือเก่าแล้วนี่
ปูก็จะลงยุนมาครับผมนี่
กับบ่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรนี้
อืม ถ้าเอาไปแนมไว้ก็ได้ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอานะอืม
อ่า
มันก็เดินยาวแล้วนะห้ากับสี่เออ
อันนี้ เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับ
เนี่ยสี่สี่กับห้า
ก็ได้สี่กับหาก็มาถึงหาทั้งสี่
แม่น แม่นมันนี่ก็แม่นมันนี่เก้าศูนย์
นะปูเนาะ งวดนี้ ห้าบวกสี่
แม่น
ได้เก้ากับศูนย์
แม่น
นะครับผมเก้ากับศูนย์เข้าเจ้าอีกสูตรหนึ่งจะเป็นหนังสือที่ปู
อืม
แปดบวกเก้า
แม่น
ได้สิบเจ็ดนะครับเข้าเจ้าจับใส่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม แม่น
อ่าเขาเข้าเจ้าจะจับใส่สูตรนี้
อืมค่ะ
มันก็เป็นไปได้
ครับผม
มันก็ เดี๋ยวเฮ็ดเบิ่งสูตร
ครับ
แต่งสูตรมาได้จักสูตรเนาะ มันบ่เลยนั่นนี่เข้ากัน
ปูให้เลขถูกมาท่านผู้ชมนะครับ ห้าห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับหาเพราะว่าเบ้าเถาจองลอตเตอรี่ไปเลยที่พี่น้องแต่ว่าเบ้าเถาจองลอตเตอรี่เก้าห้าจองไว้เอ็มเจเพิ่นแล้วนะครับผม เอาหมด จะได้แค่ห้าใบเท่านั้นครับเพราะว่าแผงของเพิ่นก็จะมี อ่าแบบชุดคู่หนึ่งแบบใบเดียวสามใบนะครับ จะได้แค่ห้าใบเบ้าเถา เอาเก้าหาบ่ได้เอาหาเก้า
มันก็เป็นบ่ได้หรอกยังน่ะ
ครับปู
ไปได้บ่ได้
นี่ครับปูว่าสามตัวสองตัวนะครับสองตัวคือหนึ่งสี่ เอาบนเอาล่างไปเลย
เอาเลขถูกไปบังกัน
เลขทูบไปเลยนะปู
แม่นเอามาคำนวณ
อืม ครับ
เอาอยู่ คำนวณข่าวอยู่
ว่าคือว่าจับฉลากองค์แดงมาปู
จักแล้ว
<laughs> ปู
เออ
ปูเทพคนมามันปูไปจับฉลากองค์แดงครับ
มันก็เว้า มันก็เว้าซื่อนะ ก็เราสิบ่เคยบ่ได้อยากได้ของใหญ่ เออเพิ่นก็นั่นให้
ครับ
โอ้คือองค์แดง <laughs>
เขาเขาข่าวนี่เลข
ครับ
เลขเลขมักได้เลขฝันนี่
เลขฟันมาปู
นะ
ครับผม
มันฝันมันเคยออกน้ำกลนมัน
ครับ
วันนี้มักสองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองนะ
สองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง
อืมแต่แต่เก่ามันจะมาสองตัว
ครับ
เออเลขเลขสามตัวจะมาสองตัวบ่บ่รู้ว่าบนคือล่าง
ครับ
อืม ส่วนหนึ่งคือสองห้าสองหกนี่
อืม ครับ
นั่นแหละ
อันนี้เป็นฝันเป็นเลขฝันมาปู
เป็นเป็นเลขฝันหรอกแม่น เลขเลขฝันเลขอัน นิมิต
เลขนิมิตนะครับเลขฝันนะครับ
แม่น คือปัญหาแล้วบ่ได้ตีเป็นตัวนะ
ครับอืม
ศูนย์
อ่าปูจะให้เลขฝันก่อนนะพี่น้องเลขคำนวณรอก่อนมีเลขทูบกับเลขฝัน นะครับ แต่ว่าเลขฝันนี่สองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง
แม่นเราจะมาสองตัวนะ
ครับแต่ว่าล่างนี่คือ
สองห้าสองหก
สองห้าสองหก
แม่น
อืมท่านผู้ชม มีเลขฝัน อืม รอดแต่ว่าปูจะใส่สูตรทางเดินทางใดได้อพี่น้องเด้อปูจะใส่สูตรหลักร้อยบวกหลักหน่วยว่าเพราะว่าตอนนี้มาแรงสูตรนี้แต่ละคนแต่ละเซียนนี่กะเอาลงนี่ปู
แม่น
อืม
นี่มันก็ส้นเก่าหลายสูตรเลยส้นเก่าตัวเก่าอันนี้ที่ไว้นี่แปดกับเก้ามาล้าง
ครับ แปดกับเก้ามาล่าง
มีศูนย์หนึ่ง
สูตรหนึ่ง
อันนี้ก็เก้ากับศูนย์
ครับมาบน
แม่มาบน
ครับ
แล้วเก้าเก้าเดินบน
เก้าเดินบน
อันนี้ก็ล่าง ล่างล่างสาม
ครับ
มันล่างมาอันนี้เออสามกับสี่
ครับปู
ก็มีมีศูนย์หนึ่งนะคือคือเขาสิเบิ้งศูนย์ไหนไม่ได้ตรงกันนะจังจังสิลงได้นะ
ครับ ครับปู
ในอันตารางเขานะ นั่นแหละ
อืม เอาพี่น้อง นะครับเลขถูกปูจุด อ่า ขึ้นไหนกับปูส่งท้ายปีเก่าบ่ปู
แมนสวดมนต์ข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปีนะครับขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดนะพี่น้องสวดมนต์ข้ามปี
เฮ็ด น้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์พร้อมนะ
บ่มีเลขคันน้ำมนต์บ่ปู
น้ำมนต์บ่ได้ทายไว้แต่ว่ามันเป็นเลข
อืม
หกตัวเดียวว่าหกกับเก้าแหละถ้าเป็นแบบนี้ว่า
อืม บ่หกกับเก้า
มันมันก็เป็นถ้ามีตัวเดียวมันไม่เคยออกงวดนั้นก็เห็นหกตัวเดียวหกกับเก้ามันออกศูนย์หกคือเก้าศูนย์นี่แหละศูนย์เก้านี่แหละ
ครับ ครับ เอา
เออ
อืมค่ะ
ถ้าเก้ากับหกเนี่ย
เอาเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับมีเลขเลขถูกปูสวดมนต์ข้ามปีคืนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามตัวตรงๆกับสองตัวแล้วก็
เออทำนี่แหละทำนี่ไป
กับเลขฝันปูอ่ะเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ครับ อันนี้ชุดเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แม่นคักเลขวิ่งปูนะครับปูกระยำเลย วิ่งบนล่างสี่กับห้านะครับผม มาถึงสี่ถึงห้าครับห้าห้ามาหลักร้อย ปูเน้นคักคือสี่สองนะครับมันเป็นสี่สองตัว <laughs> แล้วปู
สี่สองห้าสองก็ห้าสอง
ครับ
ห้าสองตัวสี่สองตัว
ห้าห้าสี่สี่เอาตองงวดปูว่าเอาเลขทูบไปก่อนครับ นี่ครับสวด สวดมนต์ข้ามปีนะครับขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับเลขทูบคือห้าห้าเก้านะครับปูจุดสองอันอันหนึ่งหนึ่งสี่สามตัวตรงสองตัวตรงเลขฝันนะครับเลขฝันสองเจ็ดศูนย์กับศูนย์เจ็ดสองเขียนตัวเดียวนะปูเนาะ
แมน
ปูไว้เขียนตัวเดียวเพราะว่ามันกะ
ทับเอานี่แหละเออ
จับเอาซับเอาในนี่ล่างสองห้าสองหกท่านผู้ชมอันนี้ของเก่า นะครับแคปหน้าจอครับผมนะครับเลขคำนวณ ปูกับให้เบิ้งแล้วปูว่ารอก่อนจะจับหลายสูตรมาใส่กัน นะครับถ้าสูตรทั้งทั้งเดิมเดิมนี่ก็ยังเก้ากับศูนย์อยู่ติปู
ตัดออกมันจะขึ้นได้น้อย แมนเก้ากับศูนย์
นี่ ครับปูยังเก้ากับศูนย์อยู่พี่น้อง
อันนี้สูตรใหม่ดิมัน
อีกสูตรสูตรใหม่ป่ะปู
มัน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 ตรงกันกับสูตรนั้นนั่นแหละ
ครับ เอาท่านผู้ชมอีกสูตรหนึ่งนี่แปดกับเก้าเดี๋ยวรอปู
ต้องเห็ดหลาย
คำนวณให้ก่อน นะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูครับผมอันนี้เฮ็ดคิดระบบปู
นะ เบิ่งข่าวๆอันนี้มันเป็น
อ๋อข้าวๆ
ทางเดินเลขนี่
ทางเดินกะ
สองกับสาม
สองกับสามบ่ปู
อันนี้ แม่นอันนี้สูตรใหม่นี่เริ่มเริ่มใหม่
ครับสองกับสามก็จะผมมาใส่เก้ากับศูนย์นี่บ่ปู
หืม
หรือจังได
มันมันก็แล้วแล้วแล้วแต่ตาอยู่ในหัว นี่สูตรสูตรใหม่เขาเฮ็ดเนี่ย
ครับปู
แกะใหม่แกะใหม่ยกตัวนี้ตัวนั้น
จะบอนี่ปูบ่ปูมาใส่แปดกับเก้าอันนี้แปดกับเก้าบ่ปูตัวนี้
แม่น
เด่นเก้า
มาหันกับสามกับสี่นะนี่
ครับ
สามกับสี่มันก็ใส่กันบ่ได้
อันนี้ก็สี่กับห้า
นี่มันบ่ได้ใส่กันบ่ได้มันมานำกันนั่นแหละ
ครับผม ครับ
มีสองกับสามมาตัวนึง
เอารอบปูสรุปให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ
นี่เป็นทางเดินเลข
ครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปูปูให้พรให้พรปีใหม่นะครับผม
อ่า
ครับเอาท่านผู้ชมยกมือสาธุเด้อพี่น้องเด้อรับพรน้ำปู
อ่า ปีใหม่
ครับปู
แนวใดบ่ดีผ่านมาก็ทิ้งไว้
ครับ
ปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
ครับปู
มีแต่เลี้ยงดีๆสิ่งดีๆเข้ามาเงินทองไหลมา
ครับ ครับ
โรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามีเดินทางไปได้ เอฟซีทั้งแอดมินทุกท่านทุกคนละ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปใส่มาใส่อยู่รอดปลอดภัย
ครับผม
สุขภาพแข็งแรง เลื่อนในหน้าที่การงานเฮ็ดหยังไงกินหยังไงสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเทิน
สาธุครับปูครับผม